สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ โดนเต็มเต็มเครื่องบินรบเทพอิสราเอลถล่มโจมตีฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี และเครื่องบินรบเทพอิสราเอลถล่มโจมตีฐานที่มั่นใหญ่ของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ใส่ไม่ยั้งเสียหายยับเยิน และหมดสิ้นกันแล้ว ตึกของชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาในเมืองคานยูนิสที่กาตาร์มอบเงินทุนสนับสนุนให้สร้างตึกสวยงามเพื่อให้ชาวปาเลสไตน์อยู่อาศัย แต่ถูกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสชั่วร้ายท้ายเป็นฐานก่อการร้าย จนส่งผลให้เสียหายยับเยิน จากการโจมตีของกองทัพอิสราเอลไม่สามารถเป็นที่อยู่อาศัยต่อไปได้ และกองทัพอิสราเอลลั่นปิดชื่อสมาชิกของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้นับ 150 นาย และยึดอาวุธ และทำลายคลังอาวุธของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้จำนวนมาก เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาส Hezbollah และพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับยังคงกวาดล้างและทำลายล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่อง โดยฉากการสู้รบนี้เป็นฉากการสู้รบที่ยิงได้อย่างรวดเร็วรุนแรงเด็ดขาดจริงๆนะครับ เมื่อกองทัพอากาศอิสราเอลโจมตีฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในตึกสูงแห่งหนึ่งนะครับที่ระบุว่ามีสมาชิกของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสประจำการอยู่ตึกแห่งนี้นะครับพี่น้องและนำมาสู่การยิงที่รวดเร็วรุนแรงเด็ดขาดแบบนี้นะครับพี่น้องซัดตึมซัดตึมใส่ไม่ยั้งแบบนี้จะทำให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีไปในที่สุดนะครับหลายครั้งหลายคราด้วยกันที่กองทัพอิสราเอลระบุตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายด้วยความแม่นยำโดยหน่วยข่าวกรองของกองทัพอิสราเอลและหน่วยภาคพื้นดินของกองทัพอิสราเอลนะครับชี้จุดให้และนำมาสู่การยิงที่แม่นยำซัดตึมแบบนี้นะครับพี่น้องเกิดกลุ่มควันและเปลวไฟลุกพวยพุ่งจากตำแหน่งที่ระเบิดเจแดมขนาด 2,000 ปอนด์ของกองทัพอากาศอิสราเอลหล่นใส่หัวกลุ่มก่อการร้ายฮามาสคาดว่างานนี้ดับเกลื่อนดับสยองแน่นอนนะครับพี่น้องและมีคนที่เป็นชาวปาเลสไตน์คนหนึ่งหรืออาจจะเป็นกลุ่มฮามาสนะครับเดินผ่านด้วยนะครับพี่น้องซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่น่าระทึกตื่นตาตื่นใจมากๆเลยนะครับที่กองทัพอิสราเอลโจมตีตึกแห่งนี้และมีกล้องตั้งอยู่ด้วยนะครับที่แสดงเห็นวินาทีที่ระเบิดเจแดงขนาด 2,000 ปอนด์หล่นใส่หัวกลุ่มก่อการร้ายฮามาสไปเต็มๆซะขนาดนั้นนะครับคาดว่างานนี้ฮามาสที่อยู่ในตึกดังกล่าวนั้นหาร่างไม่เจอกันเลยทีเดียวนะครับถูกโจมตีซัดตึมซัดตึมไปซะขนาดนั้นคาดว่างานนี้ดับเกลื่อนดับสยองจำนวนมากแน่นอนนะครับจากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสเองที่อยู่ดีว่าดีมาใช้ตึกของชาวปาเลสไตน์มาเป็นฐานก่อการร้ายสุดท้ายก็ดับทั้งตึกดับทั้งคนนะครับดับทั้งฮามาสดับทั้งตึกที่เป็นฐานที่มั่นแบบนี้ที่ใช้งบประมาณมหาศาลสร้างแบบนี้เป็นเศษอิฐเศษปูนเศษปุ๋ยในพื้นที่ของฉนวนกาซาต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสเองนะครับที่มาบุกเข็นฆ่าประชาชนชาวอิสราเอลชาวโลกรวมถึงชาวไทยก่อนนะครับมางานนี้ก็ถูกเวรกรรมตามสนองอย่างต่อเนื่องด้วยมาไม่ต้องรอชาติหน้านะครับ มีเห็นชาตินี้เลยทีเดียวที่ฮามาสนั้นไปให้ทุกแก่ท่านไปทำร้ายประเทศอิสราเอลก่อนทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีตำแหน่งฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah อย่างต่อเนื่องนะครับที่มีที่ตั้งอยู่ทางภาคใต้ของประเทศเลบานอนและมีชายแดนติดกับทิศเหนือของประเทศอิสราเอลโดยฉากการสู้รบนี้กองทัพอิสราเอลนะครับส่งเครื่องบินรบเทพถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah นะครับที่ก่อนหน้านี้ระบุว่ากลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ชั่วร้ายปล่อยจรวดประมาณถึง 65 ลูกนะครับในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาโจมตีใส่พื้นที่ทางตอนเหนือของประเทศอิสราเอลนะครับโดยกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah อ้างความรับผิดชอบต่อการโจมตีหลายครั้งโดยระบุว่าเป็นการตอบโต้การโจมตีของกองทัพอิสราเอลทางตอนใต้ของเลบานอนเมื่อเร็วๆนี้นะครับและจากข้อมูลของกองทัพอิสราเอลพบว่าจรวดหลายลูกถูกยิงตกโดยระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพอิสราเอลรุ่นไอรอนโดมนะครับในขณะที่จรวดอื่นๆนั้นก็ตกลงในพื้นที่โล่งนะครับไม่เป็นอันตรายแต่ผู้คนชาวอิสราเอลและกองทัพอิสราเอลก็ไม่ปล่อยให้กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ชั่วร้ายกระทำการอยู่ข้างเดียวนะครับจึงได้ส่งเครื่องบินรบเทพโจมตีตอบโต้ซัดตึมซัดตึมใส่ไม่ยั้งเลยนะครับพี่น้องตามภาพวิดีโอที่ปรากฏนะครับที่แสดงเห็นว่าลูกระเบิดเจแดมขนาด 2,000 ปอนด์ของกองทัพอากาศอิสราเอลหล่นใส่หัวกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ใส่ไม่ยั้งแบบนี้นะครับที่ระบุว่าเป็นการโจมตีในพื้นที่เมืองไอตาอันครับเมืองเคียมและอีกหลายเมืองนะครับที่ระบุว่ามีกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ยิงจรวดจากบริเวณดังกล่าวและเป็นฐานที่มั่นรวมถึงฐานปฏิบัติการของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ในพื้นที่ทางตอนใต้ของประเทศเลบานอนเหล่านั้นนะครับพี่น้องงานนี้ก็ถูกกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีอย่างต่อเนื่องซัดตึมซัดตึมไปเต็มๆนะครับคาดว่าทำให้กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ดับเกลื่อนดับสยองจำนวนมากนะครับและสูญเสียกำลังพลจำนวนมากจากการโจมตีของกองทัพอิสราเอลแบบนี้ไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระอัลเลาะห์หรือยมบาลในนรกต่อไปนะครับจากผลกรรมที่ตามสนอง Hezbollah เองที่อยู่ดีว่าดีไปช่วยฮามาสเล่นงานประเทศอิสราเอลก่อนงานนี้อิสราเอลก็โจมตีทำลายทั้งฮามาสและ Hezbollah ควบคู่กันไปนะครับเพราะว่าหมายทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองและเหตุการณ์ต่อมาครับเป็นเหตุการณ์ที่มีภาพวิดีโอที่เปรียบเทียบกันนะครับที่เป็นตึกที่อยู่อาศัยรวมถึงหอคอยที่ชื่อหอคอยฮามาสทาวเวอร์นะครับที่ได้รับการสนับสนุนจากกาตาร์ในเมืองคานยูนิสนะครับพี่น้องด้วยการออกแบบใหม่ที่ได้รับการปรับปรุงนะครับที่มีภาพวิดีโอปรากฏด้านซ้ายนะครับพี่น้องที่แสดงเห็นถึงความสมบูรณ์ของอาคารที่อยู่อาศัยรวมถึงหอคอยฮามาสทาวเวอร์นะครับที่กาตาร์ให้การสนับสนุนเพื่อให้พื้นที่แห่งนี้เป็นที่อยู่อาศัยของชาวปาเลสไตน์อย่างดีนะครับพี่น้องที่มีความสวยงามมาอย่างมากนะครับแต่ในเมื่อกลุ่มก่อการร้ายฮามาสชั่วร้ายได้ยึดพื้นที่เหล่านี้ไว้และได้ท้ายฐานเหล่านี้เป็นฐานก่อการร้ายนะครับพี่น้องสุดท้ายกองทัพอิสราเอลก็นำอาวุธหลักต่างๆที่กองทัพอิสราเอลมีมาทิ้งระเบิดใส่นะครับพี่น้องจะทำให้จากตึกสวยๆงามๆนะครับกลายเป็นซากตึกปรักหักพัง ดีๆนี่เองนะครับพี่น้องไม่มีสภาพการเป็นที่อยู่อาศัยของชาวปาเลสไตน์ในพื้นที่ฉนวนกาซาได้ต่อไปนะครับจากการกระทำของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสชั่วร้ายนะครับที่ใช้ฐานเหล่านี้เป็นฐานก่อการร้ายรวมถึงขุดรูอุโมงค์ใต้ดินบนฐานเหล่านี้นะครับทำให้กองทัพอิสราเอลใช้กองทัพอากาศและอาวุธหนักต่างๆนะครับที่มีถล่มโจมตีใส่ไม่ยั้งแบบนี้สัตตึมสัตตึมแบบนี้จากตึกสวยๆกลายเป็นซากตึกปรักหักพังดีๆนี่เองนะครับและทำให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสจำนวนมากดับเกลื่อนดับสนองจำนวนมากคาตึกแห่งนี้รวมถึงทำให้ประชาชนชาวปาเลสไตน์เดือดร้อนด้วยนะครับที่งบประมาณมหาศาลของกาตาร์ที่ให้สร้างตึกเหล่านี้เป็นที่อยู่อาศัยเป็นแค่ฐานก่อการร้ายสุดท้ายก็กลายเป็นซากตึกปรักหักพังดีๆนี่เองนะครับพี่น้องตามภาพวิดีโอที่เห็นและเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลได้ประกาศลั่นว่าได้สังหารกลุ่มก่อการร้ายฮามาสมากถึง 150 นายนะครับในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาหรือช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับที่กองทัพอิสราเอลปฏิบัติการสังหารกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาทั่วฉนวนกาซาเลยนะครับโดยกองทัพอิสราเอลกล่าวเพิ่มเติมว่าการปฏิบัติการของกองทัพอิสราเอลนำโดยกองพลที่ 99 พร้อมด้วยกองพลอเล็กซานโดนีที่ 8 และหน่วยคอมมานโดและหน่วยคอมมานโดชั้นยอดหลายหน่วยนะครับซึ่งในช่วงสัปดาห์แรกของการปฏิบัติการกองทหารอิสราเอลได้บุกโจมตีสำนักงานใหญ่ของ UNRWA ซึ่งกลุ่มก่อการร้ายฮามาสรวมตัวกันใหม่นะครับและในปฏิบัติการเมื่อเร็วๆนี้กองทัพอิสราเอลกล่าวว่ากองทหารอิสราเอลได้โจมตีอาคารตึกหลายชั้นในเมืองฉนวนกาซาซึ่งเป็นที่ที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสซ่อนตัวอยู่นะครับโดยกองทหารอิสราเอลได้ค้นพบอุโมงค์ใต้ดินอาวุธ ต่างๆนะครับของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสจำนวนมากรวมถึงวัสดุข่าวกรองของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสตามที่กองทัพอิสราเอลระบุไว้และนอกจากมือปืนประมาณ 150 คนแล้วกองทัพอิสราเอลยังกล่าวอีกว่าทหารอิสราเอลได้ทำลายสถานที่ของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสมากกว่า 100 แห่งและพบสถานที่ผลิตอาวุธใต้ดินด้วยนะครับงานนี้ก็ถูกกองทัพอิสราเอลกวาดล้างสถานที่ดังกล่าวไปด้วยนะครับส่งผลให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสสูญเสียทั้งกำลังพลและยุทโธปกรณ์สถานที่ผลิตอาวุธต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องเรื่อยมาไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระละหรือมัจจุราชในนรกต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสเองที่มาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีว่าต่อไปขอบคุณมากครับ